หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ งั้นนี่เลย LAWABUX มีทั้งบริการเติม Roblox แบบกลุ่ม พับ จี Free Fire แล้วก็ Valorant แล้วก็บริการฟาร์มต่างๆ หรือว่าจะเป็นไอเทมภายในเกมต่างๆ สามารถเข้าไปเติมก็ได้ที่เว็บเว็บเดียวเลย
คุณเบื่อไหมเวลาเล่นเกมแล้วเกมมันค้างอยากกระโดดหยุดเวลาเนี่ย ใช่ผมรู้ใครๆก็เบื่อ งั้นผมมีทางแก้ นี่เลยแอป iClean แอป iClean สามารถช่วยล้างขยะโทรศัพท์ได้ ซึ่งจะทำให้เครื่องของเราลื่นขึ้น แล้วก็เพิ่มหน่วยความจำเครื่องให้ใช้งานได้มากขึ้นด้วย หรือว่าบางทีมันอาจจะมาจากที่ไวรัสลงเครื่องเราทำให้เครื่องเรา lag แอป iClean ก็มีโปรแกรมการสแกนไวรัสด้วย ยังช่วยตรวจจับว่าเครื่องเรามีไวรัสได้หรือเปล่า ต่อไปเป็นฟังก์ชันที่เจ๋งมากๆ การเร่งความเร็วหน่วยความจำ หรือว่ามันจะช่วยปิดแอปต่างๆนะครับที่เราไม่ได้ใช้เนี่ย ปิดไปให้หมดเพื่อไม่ให้เครื่องของเราในกระตุกทำให้เกมเล่นลื่นขึ้น ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด มกราคมแอป iClean มีกิจกรรมปีใหม่มาด้วย ซึ่งกิจกรรมก็คือให้ทำภารกิจเก็บการ์ดอวยพรจะได้รับรางวัลการ์ด จี พี ห้าร้อย บาท สามารถเข้าไปโหลดแอป iClean ได้ที่ Play Store เลย พิมพ์ตามนี้เลยนะครับ หรือว่าจะให้เข้าลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปก็ได้นะครับ ไปโหลดกันเยอะๆนะ ก็นะครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะ มาแบบนึงนะผมเปิดขึ้นมาแล้วก็คือ Last Hero Academia นะผมหรือว่าแบบที่ เรานะครับผมเคยเล่นกันไปแล้วนะฮะเป็นแบบ My Hero คนไทยครับผมคุณผู้ชม ก็หลังจากที่รอแล้วผมวันนี้ฮะเปิด beta release แล้วนะผมโอเคเดี๋ยวขอเข้าไปเล่นกันดูนะครับว่าเป็นยังไง ซึ่งผมก็ยังไม่เคยลองเล่นเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชม โอเคเดี๋ยวรอเข้าไปเล่นกันเลยโอ้โหผมเข้ามาแล้วแม่งมีเพลงด้วยว่ะมีเพลงด้วยผมปิดเพลง ว้าวตอนนี้นะครับผมมีอัตลักษณ์ Quick Raid อยู่หรือว่าผู้ไร้อัตลักษณ์นะฮะ เฮ้ยมันมีความรู้สึกคล้ายๆตอนที่เรา test เลยเว้ยคุณผู้ชมที่เราเคยได้มา test โค้ด fix bug โค้ด Open Beta ไม่มีโค้ดตรงนี้ด้วยใส่ยังไงวะเมนูใช่ไหม ว่าโค้ด แล้วก็ พิมพ์ไป fix bug redeem ปึ๊บเรียบร้อยครับได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้ว่าได้อะไรมา แล้วก็โค้ด Open Beta ปึ๊บ โอ้ได้เงินมา สองพัน ด้วยคุณผู้ชมครับ ผมก็ไม่รู้นะว่า fix bug ได้อะไรมาเหมือนกันอันนี้มี combat นะผมผมอยากได้อัตลักษณ์จังเลยทำยังไงวะเนี่ยอันนี้มี ตรงนี้มี quest ครับคุณผู้ชมรับ quest ก่อนเลยโอ้ รู้สึกมันจะเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมอึ๊บอึ๊บนี่โอ้ โอ้เออเออมีการกดบล็อกไหมเนี่ย นี่แหละนี่แหละทำไมกูต่อยเบาจังวะ <laughs> กูต่อยเบาขนาดนี้ อืมอืมเฮ้ยตรงนี้มันมี server time ด้วยเว้ยคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเซิร์ฟนี้อาจจะแบบมีของเกิดด้วยก็ได้นะฮะ แบบ ยังไงอะ รอเวลาเพื่อแบบมีของ rare เกิดอะแบบอัตลักษณ์ rare อะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่นี่นี่ นี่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  เฮ้ยมันถึกจังวะ <laughs> มันถึกจังวะเนี่ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยผมโดนอัตลักษณ์อะไรวะเนี่ยอ๋อพี่ไม่ซีด้วยขอบคุณครับผมระวังระวังโจรโหดกำลังมา มันถึกจังวะกูตีไม่ตายทั้งที เออโอเคหนึ่งตัว quest อะฮะ student เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กู โอเคสวย ผมรับ quest ผิดฝั่งแล้วผมเหมือนมันจะมี quest เรา villain กับฮีโร่ อ๋อ damn มันมี quest แบบสองที่เว้ยซึ่งกูรับ quest ผิดฝั่ง สวยเลยผมถามเขาเลยนะฮะ how to get quick เนี่ยวิธีได้อัตลักษณ์ กูเป็น villain ก็ได้วะเกมนี้ยอมเป็น villain ก็ได้โอ้เขาบอกให้ตามเข้าไปโอเค นี่เราจะได้อัตลักษณ์แล้วใช่ไหม โอ้เดินตามมาเต็มเลยครับคุณผู้ชมเดินตามกันมาเต็มเลยเมื่อกี้ผมเห็นคนใช้อัตลักษณ์แบบแวบๆนะฮะ ซึ่งนี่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 สายฟ้าเว้ยแม่งแค่นี้มันก็ดูเท่แล้วเว้ยคุณผู้ชมโอ้นี่เหรออันนี้ซื้ออัตลักษณ์แล้วอันนี้ล่ะ random ไหนเราซื้ออัตลักษณ์สิ โอ้ซื้อด้วย Robux ได้ด้วยครับคุณผู้ชม เป็นแบบมี uncommon นะฮะมี rare ว้าวอันนี้ครับมี spin ด้วย มีแบบ common spin uncommon spin rare spin แล้วก็ legendary spin นะครับผมซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ spin แบบไหนนะฮะ ซึ่งผมมี common อยู่สิบเอ็ดไหนลองสุ่มดูสิ แต่วันนี้ One for All ต้องออกแล้วแหละ <laughs> โอ้โห legendary One for All แม่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์เองคุณผู้ชม เฮือก ผมได้อะไรวะเนี่ย Engine เหรอไม่เอามัน สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม uncommon ที่ผมได้เมื่อกี้ผมจะได้ legendary อะ rare ก็ overhaul นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหล่องหน นี่เรามาลองดูนี่กันหน่อยว่ะคุณผู้ชมเป็น spin เท่ แบบ นี่ rare spin สองร้อยสิบ Robux โอเคครับคุณผู้ชม ผมไปเติม Robux มานะฮะเมื่อกี้เติมจากร้าน Robux ผมเติมมาหนึ่งร้อยห้าสิบผมซื้ออะไรได้บ้างเนี่ย ผมสามารถซื้อ uncommon spin ได้อ๋อ shit ช่วงนี้กูไม่มีตังค์กูซื้อเติมได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ Robux oh my god เพราะว่ามันก็น่าจะไม่ต่างอะไรจากเอ่อ rare สเอ้ common spin มากนะครับผมอะไรเราเติมไปสักอันนึงนะฮะเผื่อโอกาสดวงดีเราจะมากขึ้น โอเคสามสิบ Robux จัดไปเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบ Robux ช่วงนี้เงินกูน้อยจริงใครนะครับอยากสนับสนุนก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะฮะเฮ้ยได้อะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้เถอะ เฮ้ย แลเฮ้คุ้ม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 แล้ว ได้ของ rare มาคุณผู้ชม โอ้ดี Explosion เฮ้คุณผู้ชมกูได้ของ rare มาโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เกลือ สุดยอด ฮ่าทีนี้แหละเปิดฟาร์มแบบ easy ใช่ไหม มันมีการอัพ stat ด้วยเว้ยคุณผู้ชมครับ อ่าเรากลับไปฟาร์มนะฮะ นี่ผมจะลองเป็น villain ด้วยคุณผู้ชม เออโอ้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 แม่งตีกูแรงเหมือนเดิม <laughs> มันตีกูแรงเหมือนเดิมวะเนี่ย ดู stat ผมสิ ผมอัพอะไรไม่ได้เลย ไม่มี point เหลือเลยในตัว อ๋อ อันนี้เหมือนที่แอดมินใช้นะฮะ เอ้ยเหมือนที่คนนี้ใช้เหมือนจะเป็นดาบ game pass ด้วยคุณผู้ชม ผมเห็นอยู่แวบๆที่หน้าเกม แต่ตอนนี้กูยังไม่มี Robux เดี๋ยวขอตอนมี Robux ก่อน เดี๋ยวมาซื้อแล้วมารีวิวให้ดูนะฮะ Explosion นี่ รู้สึกมันเบาๆจังวะเหลือ stat กูมันน้อยเกินไปเอ้ยนี่เออ แต่ผมน่าจะน้อยนะฮะ มันเลยเบามันจะต้องอัพอัตลักษณ์ให้เยอะๆนะครับผม มันจะโกงนะ ตอนนี้กูยังไม่น้อยอยู่เลยไง มอนเกมนี้ครับค่อนข้างป่าเถื่อนมากคุณผู้ชม เพราะว่าแม่งโคตรซาดิสเลย แม่งโหดมากนักเรียน ยู เอ เออ โดนระเบิดกูไปหน่อย รู้สึกมันไม่ค่อยเข้าเลย ผมยิงไม่โดนฮะ จึ้ม เออเออโอ้โอ้มอนเกมนี้แม่งค่อนข้างเถื่อนเว้ยคุณผู้ชม เฮ้ย เฮ้ยเชิดโอ้โห นี่ ผมได้ดาบอันนี้มา โอ้ยังสวย ให้ยืมดาบครับ โอเคแอดมินบอกว่าให้ยืมดาบ โอ้โห โอ้โอ้ โอ้ โอ้ผมว่าผมต้องเติมดาบนี่แล้วแหละคุณผู้ชม ราคา หนึ่งพันสามร้อย Robux ต้องไปเติมแล้วแหละ แม่งดีขนาดนี้ โอ้คุณผู้ชม ดาบนี้ผม ผมแนะนำเลย คุณผู้ชมต้องไปเติมนะ แม่งโกงจัดๆเลย พันสามร้อย Robux ดูดูนี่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  อันนี้แอดมินเขาให้ยืมมาแล้วผม เดี๋ยวผมเล่นเสร็จผมว่าน่าจะไปเติมนะฮะ ตอนนี้ผมอัดอยู่ประมาณกี่ทุ่มวะเนี่ยห้าทุ่มได้ ไม่ประมาณสี่ทุ่มแล้วผมผมอัดอยู่ตอนประมาณสี่ทุ่มนะฮะ ซึ่งถ้ากลัวว่าเซเว่นตอนนี้เนี่ยแม่ง ขี้เกียจออกไปอ่ะมันมันมืดมันน่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้มีอะไรด้วยอ่ะ ดูดิคุณผู้ชมดาบแม่งเท่จริง เท่จริงเว้ย โอ้โอ้โอ้ยังโกงนะฮะตอนนี้ผมเนี่ยอย่าง โอ พี โอ้โห เลเวลผมขึ้นหรือยังเนี่ย เลเวลสองแล้วผมผมอัพอัตลักษณ์ดีกว่านะครับคุณผู้ชม โอเคเรารับ quest นี้ถึงเท่าไหร่เนี่ยเลเวลยี่สิบครับผมรับตรงนี้ถึงเลเวลยี่สิบ เฮ้ยมี skill ดาบด้วยว่ะคุณผู้ชม เฮ้ยผมเพิ่งรู้เนี่ยมี อี อาร์ U อู้อู้อู้ skill ดาบไม่ยังโกง จริง นี่นี่โอ้โห เอ้านี่กูลืมรับ quest เหรอเนี่ย อืมดาบนี้ไม่ยังโกงผมบอกเลยฮะถ้าใครมีดาบนี้ <laughs> ไม่ต้องไปสุ่มหาตาลักเว้ยเอ้านี่ผมลืมรับ quest อีกแล้วเหรอโอเคอันนี้รับมาของจริงละ กี้กูน่าจะหลอนเบอร์อะไรของกูหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้โหโอ้โห โกงจริงโกงจริง อืมอืมอืม ผสมกับอัตลักษณ์นะครับ อ๋อเดี๋ยวนะ เฮ้ยผมทำทีเดียว quest ผมเสร็จเลยวะคุณผู้ชม เฮ้ยผมว่าผมเฮ้ยผมผมไม่ได้ bug แล้วคือผมฆ่าสองตัว quest ผมเสร็จเลยเว้ย อาจจะเป็น bug อยู่ก็ได้นะครับผมคุณผู้ชมอันนี้ แบบฆ่าสองตัวแล้วได้ quest เสร็จเลยอะตัวนี้เหรอที่ผมฆ่าเฮ้ยอาจจะเป็นตัวรับพิเศษก็ได้นะเว้ย อาจจะเป็นตัวรับพิเศษฆ่าตัวนี้เราอาจจะได้ถึงสี่ห้าตัวไม่ใช่ตัวเดียวนะ เมื่อกี้ผมทำ bug ยังไงวะน่ะ ผมแม่งฆ่าตัวเดียวเว้ยคุณผู้ชมแต่ผมได้ถึงสี่ตัวแล้ว quest ผมเสร็จด้วยไง ไม่ได้แล้วว่ะเฮ้ยเริ่มกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะเนี่ยเนี่ยได้อีกแล้วสุดยอด เลเวลสี่อันนี้ไปเลยเอาอัตลักษณ์ไปให้หมด ตอนนี้ผมกลัวตายยังเลยกลัวตายแล้วดาบมันจะหายต้องรีบใช้รีบฟาร์มละก่อนที่กูจะตายแล้วดาบหาย แต่ไม่เป็นไรฮะยังไงผมก็ต้องไปเติมอยู่แล้วนะครับอันนี้แม่งโกงชิบหายเลยโอ้คุณผู้ชม อันนี้เหมือนจะเป็นพลัง overhaul ผมเท่แม่งเท่ว่ะ นี่นี่ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมได้พลัง overhaul มาเหรอเนี่ยคุณผู้ชม โอ้กด F เป็นโหมดว้าว เฮ้ยผมได้พลัง overhaul มาโอ้ยแม่งอย่างเท่ โอ้เจ้าผมผมได้พลัง overhaul มาเนี่ยเฮ้ยผมว่าอยู่ทำไม skill ผมแปลกๆโอ้โหโอ้ overhaul มันโกงจริงคุณผู้ชมเฮ้ยกิตโต โอ้อย่างเท่ครับผม ว้าว นี่ก็ดี <laughs> ระเบิดก็ดีนี่ก็ดีอือหือรู้สึกโกงรู้สึกขี้โกง <laughs> โอ้แป้งโอ้ ขอบคุณมากครับซึ่งผมไม่รู้ว่าผมได้ได้ยังไงแต่มันคงมีวิธีแล้วแหละคือ เขาให้ผมมายืมพลังนะโอ้โหขอบคุณมากเป็นการยืมพลังที่โคตรดี นี่มัน one shot ตายเลยคุณผู้ชม ไม่ one shot ตายเลยเว้ยปุ๊บดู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 โอ้สุดยอดโอ้ฮอที่สุดยอด Amazing สุดๆไปเลย เฮ้ย ผมกด F เป็นโหมดใช่ไหมแล้วผมยังไม่ได้ test เลยว่าไอ ไออัตลักษณ์ระเบิดผมไม่มีโหมดหรือเปล่าวะเออเสียดายว่ะกูลืมกด <laughs> ใครนะครับที่อัตลักษณ์ระเบิดแล้วกด แล้วก็ลองกด F ดูนะครับแล้วบอกผมหน่อยว่ามีโหมดหรือเปล่านะฮะผมลืมกดนะผมไม่ได้เช็คดูไงผมนึกว่ามันไม่มี skill เว้ย โอเคเดี๋ยวลองวิ่งรอบเมืองกันดูครับผมว่ามีอะไรอีกไหม เขาจะมีเยอะเลยแหละ ตอนนี้ครับเป็นเหมือน beta ก่อนนะครับผมคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าจะปิดอีกหรือเปล่านะฮะหรือว่าแบบจะเปิดยาวเลยครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผมคุณผู้ชมครับ ก็แต่ว่า แบบนี้เนี่ยเป็นแบบที่ดูดิเป็นเท่สัสอะโอ้โห น่าเล่นนะครับแล้วเป็นแบบ My Hero คนไทยด้วย เพราะฉะนั้นนะครับผมไม่รู้ว่าเขาจะปิดอีกหรือเปล่านะครับผมหรือว่าแบบเปิดยาวเลยเพราะฉะนั้นนะครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็รีบๆเข้ามาเล่นนะฮะ ก่อนที่เขาอาจจะปิดก่อนหรือเขาอาจจะไม่ปิดนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้ เอาว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไม่บอกเลยว่าไอ้ดาบนี้แม่งเท่จัดอะคุณผู้ชม โอเค ขอแคปรูปหน่อย โอ้โห เก็บไว้เป็นความประทับใจ แม่งเทชิบหาย โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม สำหรับคลิปนี้มีเพียงประมาณนี้ ใครอยากเล่นนะครับ ก็รีบๆเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนที่เขาอาจจะปิดนะฮะ หรือไม่ปิดผมก็ไม่แน่ใจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย
รักเธอโทรมาช่วยรับหน่อย อย่าปล่อยให้คอยน้ำตาโปรยด้วยใจรอ สุดที่รักโทรมาตั้ง